สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับความรู้สึกในใจค่ะในช่วงสถานการณ์โควิด โดยกิจกรรมนี้นะคะเป็นงานชิ้นที่ห้าแล้วนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้าชั้นเรียนนะคะ ตามมาทำย้อนหลังได้นะคะ ต้องทำแหละ ถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ กิจกรรมวันนี้น่ารักน่ารักค่ะ คือครูกล้วยนะคะจะให้นักเรียนวาดความรู้สึกนะคะ วาดรูปสื่อความรู้สึกในใจนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดรูปนะคะ เป็นความรู้สึกในช่วงสถานการณ์ที่โรงเรียนต้องปิดจากผลกระทบของโควิดอะค่ะ ลงบนกระดาษ แล้วก็ ความรู้สึกที่วาดลงไปจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้นะคะ นักเรียนวาดได้เต็มที่เลย หลังจากนั้นเมื่อวาด วาดรูปสื่อความรู้สึกเสร็จแล้วเนี่ย ครูกล้วยจะให้นักเรียนอัดคลิปค่ะ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามรูปที่วาดนะคะ ให้ครูและเพื่อนๆนะคะ ได้รับฟังแล้วก็แบ่งปันความรู้สึกต่อกันนะคะ จากนั้นนำคลิปที่ตัวเองบรรยายความรู้สึกนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆกันซิว่าเพื่อนๆที่ส่งมาแล้วเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ คนแรกเลย
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสถานการณ์โควิดนี้ทำให้เราต้องทำงานมากขึ้น
ทำให้เรา
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสถานการณ์โควิดนี้ทำให้เราต้องทำงานมากขึ้น
โอเค ความรู้สึกในสถานการณ์โควิดนี้ทำให้เราต้องทำงานมากขึ้น อ่ะ มีอีกหนึ่งคนค่ะ คนนี้ความคิดสร้างสรรค์ สาวต้องมาแหละ เสียงต้องมีประกอบแหละ อ่ะ ไปดูมณีวันกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงมณีวรรณ หอมประทุมค่ะ เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ ความรู้สึกในช่วงปิดปิดโควิดนะคะ ก็คิดถึงโรงเรียนค่ะ คิดถึงห้อง ม หนึ่งทับหกค่ะ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ คิดถึงเพื่อนสนิทค่ะ ที่คิดถึงมากที่สุดนะคะก็คืออาจารย์กล้วยค่ะ
มีเพลงด้วยมีเพลงด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมีอีกหนึ่งคนค่ะ อันนี้ครูกล้วยชอบมาก เป็นความรู้สึกจริงแท้ของหลายๆคนแน่ๆ อ่ะ ไปฟังกฤตกรกันค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เออ อ่า ไปฟังกิตกรกัน แทนใจหลายๆคนแน่ๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตกร สมบูรณ์ครับ ความรู้สึกในช่วงโควิดของผม ผมต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาเรียนออนไลน์ แม่เรียนไอ้แม่เรียกทุกวันเข้าเรียน ทันบ้างไม่ทันบ้าง งานก็เยอะมาก ฟังเสียงแม่บ่นทุกวัน ผมอยากไปโรงเรียนแล้วครับ
อยากไปโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตกร สมไพบูลย์ครับ
โอเค แม่บ่นทุกวันผมอยากไปโรงเรียนแล้วครับ ค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ห้าเนาะที่ครูกล้วยมอบหมายเอาไว้ให้นักเรียนทำเนาะ สองอาทิตย์แล้วนะคะ นักเรียนตามทำงานด้วยนะคะ ถ้าไม่ทำงานครูกล้วยก็ไม่รู้จะเอาคะแนนจากไหนให้นักเรียนนะคะ ก็ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองดีๆเนาะ รู้ใช่ไหมคะ ต้องปฏิบัติตัวยังไงในสถานการณ์แบบนี้ เราต้อง new normal กันแล้วค่ะ ก็คิดถึงนักเรียนนะคะ อยากให้โควิดอ่ะหายไปจากพวกเราไวๆ โดยเฉพาะจังหวัดของเราสมุทรสาครนะคะ ต้องร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือกันนะคะ เพื่อที่จะได้หยุดยั้งโรคระบาดนี้นะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันไวๆนี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนที่มาทำชิ้นงานให้ครูกล้วยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้ทำกลับมาทำด้วยค่ะ ครูกล้วยรอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนขอบใจนักเรียนนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้แล้วก็ทำงานให้ครูกล้วยด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย